ที่นี่ตอบโจทย์ความคุ้มค่า คุ้มราคา ประตูรั้วอัตโนมัติระบบมาตรฐานจากอเมริกา โปรโมชั่นพิเศษ
จัดเต็มส่วนหน้าบ้าน
โปรโมชั่นพิเศษ
จัดเต็มส่วนหลังบ้าน
ขนาดเริ่มต้น 242 ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น 13.5 ล้านบาท ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ ADDRESS 125 ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าครับ location นี้ดีมาก ๆ เป็นย่านที่มีความเป็นชุมชน คึกคักเยื้องกับสำนักงานใหญ่อมรินทร์บุ๊กเซ็นเตอร์นิดเดียว ด้านหน้าโครงการเองเนี่ยก็มีร้านค้าร้านอาหารต่างๆ มากมาย ศูนย์การค้าใหญ่ ๆ เพียบ ปากซอยก็มี Central Westville ตั้งอยู่ บ้านในโครงการนี้มีให้เลือก 2 แบบครับ แบบแรกที่พามาดูกันชื่อว่า Type 2 ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้าน มีที่จอดรถ 3 คัน พื้นที่ใช้สอยมากถึง 282 ตารางเมตร อยู่บนแปลงที่ดินขนาดใหญ่เริ่มต้นถึง 58 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 15.5 ล้านบาทครับ พิเศษอย่างแรกเลยคือประตูหน้าบ้านเนี่ยจะได้เป็นประตูบานยกครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องรางประตูจะทรุด ซึ่งระบบประตูบานยกแบบนี้นะครับโครงการติดตั้งมาแล้วในบ้านกว่า 450 หลัง ในส่วนพื้นที่หลังบ้านนะครับโครงการเขาลงเสาเข็มแบบเดียวกับเสาเข็มหลักของตัวบ้านตลอดแนวครับพื้นปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ให้เคาน์เตอร์ครัวปูน พื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะเทปูนมาให้เลย เดินเข้าออกไปยังพื้นที่ครัวด้านหลังบ้านได้สะดวกครับ ด้านข้างบ้านนะครับบริเวณใต้คานพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะก่อปิดเพื่อไม่ให้เห็นโพรงใต้บ้านเมื่อเวลาผ่านไปแล้วดินทรุดตัว เขามีโซลาร์เซลล์ติดตั้งให้บนหลังคาบ้านทุกขนาดครับเขาเลือกใช้กระเบื้อง SCG Prestige X Shield แผ่นเรียบ สีทาภายนอกเนี่ยเขาเลือกใช้สีตัวท็อปสุดของ Dulux อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือประตูหน้าต่างครับ โครงการนี้เขาให้บานประตูหน้าต่างที่เป็น Oversize ครับสูงพิเศษ 2.6 เมตรทำให้เวลาเรานั่งอยู่ใน space ภายในบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายสำหรับในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย ถ้ามีผู้บุกรุกเนี่ยก็จะมี Silent Alarm ดังทั้งข้างในบ้านและก็ข้างนอกบ้านเลยครับ สามารถแจ้งเตือนได้ในแอปมือถือ ในส่วนด้านนอกเนี่ยก็ยังติดตั้ง CCTV วงจรปิด ด้วยความคมชัดระดับ 4MP Full Color พร้อมกับเตรียมเครื่องสำรองไฟในกรณีที่ไฟตกหรือไฟดับเอาไว้ให้ด้วย ด้านบนคลับเฮาส์เนี่ยก็จะมีฟิตเนสขนาดใหญ่เลยครับโปร่งโล่งแล้วก็เห็นวิวพาโนรามาอุปกรณ์ครบ ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือ cardio ADDRESS 125 ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าโครงการบ้านที่นี่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตอย่างแน่นอนครับ